สวัสดีค่ะ และสำหรับในรอบนี้ค่ะ เราได้มาอยู่กันที่ ISUZU นั่นเองค่ะ และสำหรับในตอนนี้ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะว้าวมีรถที่น่าสนใจ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าถ้าให้มารีแนะนำคงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับอีกหนึ่งท่านกันเลยดีกว่าค่ะ รออยู่ตรงด้านนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะ ก่อนอื่นเลยให้แนะนำตัวเองให้กับชาวบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับผมเก่งชยานินเจรพัฒนาคมนะครับผู้จัดการอาวุโสในฝ่ายสื่อสารการตลาดรถเล็กบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลส์จำกัดครับ
ค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตถามกันเลยว่าเรามีคอนเซปต์ภายในงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับสำหรับในบูธ ISUZU ในปีนี้นะครับคอนเซปต์คือ Unlock Subculture Experience นะครับนั่นหมายถึงว่าตัวรถเองเนี่ยสามารถปลดล็อกนะครับให้คุณใช้ไลฟ์สไตล์ได้อย่างเต็มที่นะครับตัวรถเองสามารถตอบสนองการใช้งานของคุณลูกค้าได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่ารถของ
ว้าว
ISUZU ภายในบูธเองเนี่ยปีนี้เรานำมาถึง สิบห้า คันด้วยกันนะครับตั้งแต่ Mu X จนถึง New Isuzu D-Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังเลือกซื้อรถ ISUZU อยู่เนี่ยมาที่งานนี้งานเดียวสามารถดูได้เลยว่ารุ่นไหนหน้าตาเป็นอย่างไรออปชั่นเป็นอย่างไรสีจริงเป็นอย่างไรมาดูกันได้ที่บูธ
อืม
ISUZU ครับ
ได้เลยค่ะ แล้วสำหรับในวันนี้มีเป็นตัวไฮไลท์ตัวไหนมาให้เราได้รับชมกันบ้างคะ
สำหรับตัวไฮไลท์นะครับเราก็ได้นำเอาตัว New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์
ค่ะ
นะครับ Unlock Your Potential แต่งถึง สอง สไตล์มาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่คันแรกเลย
ได้เลยค่ะอยู่ตรงด้านไหนเชิญนำได้เลยค่ะ
นะครับ ครับ สำหรับคันแรกนะครับเราก็ได้ partner ของเรามาช่วยในการตกแต่งรถรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือจาก
ค่ะ
ที เจ เอ็ม นะครับ
ค่ะ
สำหรับคันนี้เองเนี่ยสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นตัว bull bar นะครับหรือว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ทางด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นของ ที เจ เอ็ม ทั้งหมดเลยทั้งเซตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับคันนี้เนี่ยเราแต่งสไตล์เออเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์แคมปิ้งถ้าสังเกตด้านบนก็จะมีตัวเต็นท์ด้วย
ค่ะ อ่าด้านบน
นะครับ ถูกต้องมาทางด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นชุดช่วงล่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คอัพนะครับหรือว่าล้อนะครับก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับจาก ที เจ เอ็ม ทั้งหมดนะครับตัวยางจาก Bridgestone นะครับตัวบันไดข้างเองนะครับหรือว่าตัวชุดตกแต่งท้ายกระบะเองเนี่ยก็จะเป็นของ ที เจ เอ็ม ทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวกันชนท้ายนะครับด้านท้ายของเราเนี่ยนะฮะอ่านี่ครับก็จะตกแต่งให้ดูบึกบึนนะครับแข็งแรงยิ่งขึ้นที่สำคัญเนี่ยเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับในการตรวจจับในเรื่องของความปลอดภัยก็ยังคงใช้งานได้อย่างปกตินะครับอันนี้คือข้อดีนะครับของการตกแต่งนะครับกับร้านตกแต่งรถที่ได้มาตรฐานนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปตกแต่งบางร้านเนี่ยอาจจะดูสวยงามนะแต่ว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันมันอาจจะขาดหายไปนะครับหรือว่าอีกหนึ่งสไตล์ครับถ้าใครไม่ได้ชอบแบบแต่งเต็มหรือว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับทางด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยก็จะตกแต่งสไตล์อันนี้แบบลุยจริงๆนะครับอ่าเป็นเหมือนรถตรวจการเลยอันนี้เน้นในเรื่องของเอ่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
tough นะครับแล้วก็ ความแข็งแรงของตัวรถนะครับตัวกันชนหน้าเองก็จะเป็นตัว bull bar เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตัวสปอตไลท์คันนี้เนี่ยเราได้ไอรอนแมน โฟร์ บาย โฟร์ นะครับมาช่วยดูแลแล้วก็ตกแต่งให้สำหรับรถคันนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ได้แจ้งกันไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกหลากหลายรุ่นไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่บูธของ ISUZU แล้วกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อตอนนี้ใครที่รับชมกันอยู่นะคะ กับทางบ้านเมืองออนไลน์ ถ้าเกิดวันนี้มาจองหรือมาซื้อมีโปรโมชั่นมีอะไรมาให้ด้วยไหมคะ
มีครับจริงๆเนี่ยตัวโปรโมชั่นในเรื่องของผ่อนดาวต่างๆนะครับเราก็มีจัดไว้ให้เนี่ยสำหรับรถในแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจริงๆเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะครับหรือว่าใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศเงื่อนไขเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเดียวกันนะคะ จะมาที่งานหรือจะจองใกล้บ้านคุณ
ใช่
ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ และนี่ก็คือ ISUZU นั่นเองค่ะ
ครับ